มีแต่ ไอ้
ครับสวัสดีครับมาชมช่องช่างภคพลเซอร์วิสนะฮะ
ไฟแทรกยังมีหรือบ่มี ห้ามัน
วันนี้มา ทำพิธีถวายของดำนะฮะ
อยากได้รองเท้าแบบ
เชิญของดำลงแม่น้ำ อ่า
แต่จะเอาสีแดง
แม่น้ำ
เออนะ
อะไร
ค่ะ
แม่น้ำโขงนะ
นิ่มเลยค่ะนะยืดมันก็ยืดอันนี้ก็คักอยู่นี่
อืม
อันนี้ก็คักอันนี้อันนี้ถอดแล้วก็สุกได้เลยไม่ต้องมัดอีกครั้งหนึ่งนะ
อันนี้ก็เป็น อ่าของที่เราจะไปลงแม่น้ำโขงนะ เป็นของดำนะของดำล้วนๆนะ
ผัวก็ดำยกเว้นเมีย
ใส่หรือยังองุ่นนะ ยังเลย
ตัวผมก็ดำนะ
ใส่
แต่เมียขาว
ปิวแล้วอันนี้ลอยไปเฉยๆแล้ว
ลอยไปเลยมันว่าง
ทีมงาน
เออเออไม่เป็นไร
กำลังจะลงแม่น้ำโขงนะฮะ
งาดำใส่หรือยัง
ใช่แล้วไหมแล้ว
ของดำทั้งหมด
ผู้ใดยังบ่ใส่งาดำ
ของดำทั้งหมดนะ
ข้าวต้มนี่ยังข้าวต้มดำหมดน่ะ
ต้มกิน
บ่
อืมต้องกิน
ตาคิดที่เข้าเนาะ
นี่เป็นทีมงานที่
ใครยังไม่ได้งาดำใส่มาเด้อ
จะลงเรือไป
ข้าวแพรยังไม่ได้ข้าว
อ่า ถวายของดำแม่น้ำโขงนะปลดปล่อยสิ่งชั่วร้ายนะออกจากตัวเราไปนะฮะเพื่อจะได้มี
กินเลย
ความเจริญรุ่งเรืองนะเป็นประเพณีของชาว
กินได้ได้หนึ่งมาจีแต่
อีสานตะวันออกนะฮะ
นี่หงแห้งไงไข่เห็ดไข่
นะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะ
แบบนี้เลยมันมีแฮง
ช่องภคพลเซอร์วิส
ใส่ชูรสไปแล้ว อันนี้